ลุงป้อมนี่คือเลิศนะคะ เดินสายแจกซองฉ่ำนะคะ อัดฉีดอลังการนะคะ นี่เดินสายแจกซองนะคะ ข้างในเป็นเงินอัดฉีดนะคะ ใครจะมามงมาเมาบอกลุงป้อมไปแจกซองผ้าป่ากฐินไม่ใช่นะคะ อย่ามาอบริจี้ลุงป้อมฉันนะคะ ฉันบอกเลยนะคะ ลุงป้อมอัดฉีดก่อนเลยค่ะ เป็นไงล่ะ ปังไม่ไหวเลิศลุงป้อมนี่ซีนใหญ่นะคะ เดินสายแจกซองนะคะ วิวนะคะ แจกค่ะ จันแจ่มนะคะ ลุงป้อมนะคะ ลงเวทีมาปุ๊บ จันแจ่มมาไหว้ลุงป้อมหน่อยนะลุงป้อมแจกซองนะคะ เป็นเงินนะคะ บางคนบอกว่าเป็นบัตรเลือกตั้งบ้าง เป็นบัตรสมาชิกพรรคพลังประชารัฐบ้างไม่ใช่ค่ะ Money money you know money เงินเท่านั้นที่ knock everything <laughs> ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินนะคุณนะ เงินนะคะลุงป้อมปังๆนะเห็นไหมล่ะ ขวัญกำลังใจมันต้องมีอัดฉีดต้องจัดไปก่อนเลยลุงป้อมนี่ทำถูก กาถูก 400 ข้อ เลิศ